ผมชื่อชิน ผมจะมาทำร้านต้มเลือดหมูจงบังเอิญกับพวกพี่เองครับ
ร้านชื่อ ต้มเลือดหมูจงเจริญนะครับ
รับผมนะครับ ผมพร้อมจบ
ฉันรับคนนี้
คุณพันยอมรับผมแล้ว ผมจะทำให้สุดฝีมือเลยครับ ร้านเราต้องกลับมาดังแน่
ใช่ เรามาเริ่มต้นใหม่กันอีกครั้งนะ ต้มเลือดหมูจงเจริญ
ช่วงนี้อากาศร้อน ผมว่าเราติดพัดลมเพดานดีไหมครับ
ผมว่าดีนะ
งั้น ที่นี่ก็ต้องมีเพดานก่อนดิ
เออว่ะไม่มีเพดาน
พี่ชินต้มข้าวหนึ่ง
ร้านเราขายต้มเลือดหมูไม่มีข้าวต้ม
ข้าวแห้งได้ไหม
ได้
เออหนึ่งนะ
เวลาความสุข มักผ่านไปไวเสมอ
ใหญ่เกิน
และพวกเรายังเหมือนเดิมเสมอ
ของท่านตุเย่หรือ ท่าน UFO
ผมยังชอบท่านเอเลี่ยนอยู่ แต่เพิ่มเติมคือ รักท่านแวมไพร์ไง
อะไรกันครับเนี่ย
พวกเราเหมือนเป็นอากาศอ่ะ
เอ้ยนายพัน ผมเพิ่งนึกออก แล้วทำไมถึงบอกผมว่า อยู่ลำพังมาตลอดหลายร้อยปี ไม่เคยมีของขวัญ ไม่เคยมีจัดวันเกิด ผมในชาติก่อนๆไม่เคยทำให้เลยหรอ
ฉันอ่อยท่านน่ะ
ฮะ
ดึงดราม่าให้ท่านมีใจ
โอ้โหย ไม่ต้องกลัวนะ
และฉันก็ยังกลัวเสียงฟ้าร้องเหมือนเดิม
พวกเราจะอยู่ตรงนี้นะ อยู่เป็นเพื่อนพัน
แต่ฉันยังมีมิตรที่แสนดีเสมอ